ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยเนี่ยพบกับรายการบาคุณเกมเมอร์อยู่ผมมาเต้ซีบีนะครับก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ Mineplex ในมินิเกม Visual Hunger Game โอเค แล้วก็ไป เล่นกันเลย หนึ่ง ศูนย์ฟุตชุบไป ชุบ มีแล้วอู้ดับหินดับหินดับหินโอ้ไม่ได้เลย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เฮ้ยนี่ไง กล่องนี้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  เฮ้ยเดียวเดียวโอเคมีคนคิวก็แล้วก็อย่าเพิ่ง ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น เออจบ ไป โอ้ ไล่ล่ากันเต็มที่เลย เฮ้ย เฮ้ยกล่อง ไป มาบ้านนี้กัน บ้านนี้มีคนไปยัง เราจะกดใช้ skill ทำไมวะเนี่ย โอเคจัดของแป๊บ มา เยี่ยมไปเลย โอเค นี่แหละเยี่ยม นี่โอเค ใช่แกะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มีใครวะ ไม่ได้หรอกเราต้องหาคนก่อน ไม่งั้นเราจะไม่ได้ฆ่าใครเลยเมื่อกี้เราก็ฆ่าไปสองคนเอ้ยคนเดียว เฮ้ย มีคนมาแล้วแถวนี้ เฮ้ยใครมาแล้ววะแถวเนี้ย บ้านนี้น่าจะยังไม่มีใครมา โอ เค ไม่มีอาหารเลย ทำไม เฮ้ยคนไปไหนหมดฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มีมีมี คนคนเหลือ แค่แค่นี้เอง เดี๋ยวทำไมเหลือแค่นี้เองอะ ทำไมคนมันน้อยจัง ตอนแรกมันยี่สิบกว่าคนไม่ใช่เหรอ เอ้ย supply drop อยู่ไหนจะต้องจะได้ไปฆ่าคนหน่อย พัดลบ พันสองเหรอ ไหนวะ ไหนเราก็พันแปด น่าอยู่ทางนู้น ไปดีกว่า ไปได้ไปฆ่าคนด้วย ไม่เห็นเลย โอ้ยแหลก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 โอ้ยอย่าแหลกดิ ติดอะไรวะเนี่ย เอ่อมีคนเอาอะไรไปหมดไหม สะพายเราไปไหน จะได้ไปฆ่าคน นั่นไงเจอแล้วเจอสะพายเราแล้ว เดี๋ยวมันไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่รู้ว่าคนไปเอาแล้ว เฮ้ยนี่ไงตัวเองฉัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย เราต้องไปหาคนก่อน ก่อนที่มันจะไป อุ๊ยนี่ผมมีแค่ดาบไม้นะเนี่ย โอ้ย iron axe เยี่ยมไปเลย แล้วก็โอ้โหชุดทองเต็ม เต็มยศกันเลยทีเดียว นี่สะพายรอบ หุยเดี๋ยว นี่มีคนมา หรือว่า เอ้ย มันต้องมีคนมาสิ ไม่งั้นของมันจะเหลือแค่นี้เหรอ อ่า deathmatch เลยปะ ยังก่อนดีกว่า อะ เดี๋ยวมันยิงใครอะ เฮ้ยนั่นไง เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ผมเสี่ยงมากเลยเนี่ย โคตรเสี่ยง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อย่าตายนะอย่าตายอย่าตาย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยฆ่าได้หัวใจเต้นเลย โอ้โห อือ เยี่ยม เดี๋ยวข้อนี้ก่อน ยังไง โอเคพร้อมแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเลือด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  สามสองเฮ้ยขอกินก่อน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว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  โอเค ชนะเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้ หลังจากที่ตอนแรกนี่ ฆ่าตัวเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ คนที่มันเป็นกางเกงเพชรอ่ะเออแล้วก็ชุดเหล็กอ่ะได้นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ดีนะครับโอเคก็ ขอบคุณมากนะที่รับชมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะว่า เล่นดีไหมอะไรอย่างงี้จะไหมแล้วโอเค โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับเซิร์ฟเวอร์ Mineplex ก็ บ๊ายบายครับ